ก่อนอื่นนะครับ ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายส่งรูปไปดูตาม ID Line ด้านล่างนี้นะครับพี่พิมพ์ at sign ก่อนนะครับ วันนี้นะครับมาแนะนำพระหลวงปู่โต๊ะล้อแม็กใหญ่ปี2521นะครับ โดยกล่องเนี่ยจะมีด้วยกัน2ลักษณะนะครับ บางทีก็เป็นกล่องกำมะหยี่คล้ายๆ กล่องใส่แหวนนะครับ ปี 21นะครับ ส่วนอันนี้เป็นกล่องที่มาทำบุญในปี 2022 นะครับ โดยจะสร้างกันประกอบด้วยเนื้อทองคำเนื้อเงิน นวะ และก็เนื้อขันลงหินนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อขันลงหินนะครับ สภาพสวยและเดิมๆนะครับ โดยโค้ดจะต่อเป็นโค้ดตัวนะนะครับ โดยแต่ละตำแหน่งจะแยกเนื้อเลยนะครับฟังผมดีๆนะครับ ถ้าด้านล่างนะครับ บริเวณนี้จะเป็นเนื้อขันลงหินนะครับ ถ้าบริเวณด้านบนเป็นเนื้อทองคำนะครับ ถ้าบริเวณด้านนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ บริเวณด้านนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ มาเดี๋ยวผมมาซูมให้ดูครับ มีการแต่งตะไบนะครับ แล้วก็ต่อโค้ด ซึ่งองค์นี้ถือว่าเป็นโค้ดโคเลยนะครับ นี่นะครับ ทุกเนื้อต่อโค้ดตัวเดียวกันหมดนะครับ แต่เราก็ตำแหน่งคนละตำแหน่งกันตามที่บอกไว้นะครับ นะครับ มีการแต่งตะไบนะครับ ตะไบจะมีหนามีหยาบต้องดูดีๆนะครับ แต่พระมีโค้ดดูโค้ดจบครับ เนี่ยครับ ตามขอบจะมีการแต่งตะไบไหมครับ ก็จะดูง่ายนะครับ ล้อแม็กนี่ถือว่าเป็นพระที่เก๊ดีมากนะครับ เพราะเป็นพระหล่อฉีดนะครับ เก๊ทำได้เหมือนมากนะครับ ต้องดูโค้ดดูธรรมชาติ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID Line นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชทส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ